วันนี้มีเรื่องซาวโดมาเล่าให้ฟังกันต่อค่ะ ตอนเริ่มทำซาวโด เรามีอุปกรณ์ไม่ครบเลย แต่คิดว่าพอจะเริ่มได้จากสิ่งที่มีในครัว ไม่มีbanneton basket ที่ใช้ขึ้นรูปซาวโด ก็ใช้ถ้วยรองด้วยผ้าขาวแทน เราว่าก็ shape ได้ดีไม่แพ้บาสเกตเลย ออกมาเป็น dough ทรงกลมหรือที่เรียกว่าบู น่ารักน่ารักแบบนี้ และถ้ายังไม่มีใบมีดสำหรับกรีดลายบนซาวโดหรือว่า scoring ก็ยังทำลายสวยๆแบบนี้ได้ อันนี้เราใช้ข้าวโอ๊ตกับเมล็ดเจียทำเป็นลายดอกทานตะวัน ให้แตะน้ำที่โดเล็กน้อย แล้วเอาข้าวโอ๊ตกับเมล็ดเจียแปะลงไป ไม่มี Dutch Oven ก็ใช้เทคนิค Inverted Tray หรือว่าการวางถาดกลับหัว แล้วก็ราดน้ำร้อนบนช้อนส้อมที่ถาดด้านล่างให้เกิดไอน้ำแทน ไอน้ำจะช่วยให้เนื้อซาวโดฟูและเปลือกกรอบมากขึ้น ถึงอุปกรณ์จะไม่ครบ ก็ทำซาวโดอร่อยๆได้ แค่พลิกแพลงนิดหน่อย